จากเรื่องราวความร่มรื่นนะครับของธรรมชาติไปแล้วนะครับในช่วงนี้ครับเรามีกีฬานะครับที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมกันนะครับซึ่งกีฬาชนิดนี้นะครับมีความพิเศษอยู่หลายอย่างนะครับแล้วก็ช่วยฝึกสมาธิช่วยฝึกสมองด้วยนะครับจะเป็นกีฬาอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ สวนสันติภาพนั้นนอกจากจะใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วยังเป็นสถานที่สำหรับออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับและวันนี้รายการ Bangkok Green ขอนำเสนอกิจกรรมออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับกิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้วยังสามารถเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เล่นไปพร้อมกันกับการฝึกสมาธิและเสริมสร้างสุขภาพไปพร้อมกันได้ด้วยครับ กิจกรรมนั้นจะเป็นอย่างไรและมีความน่าสนใจอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับกีฬาหมากล้อมครับ โกะหรือหมากล้อมเป็นกีฬาที่แสดงความยืนยาวและความไพศาลอันลึกซึ้งของอารยธรรมจีนมากว่า สามพัน ปีและกำลังแพร่หลายไปทั่วโลกเป็นภูมิปัญญาตะวันออกที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าพัฒนาปัญญาและยกระดับจิตวิญญาณได้อย่างมหัศจรรย์ครับจึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่ของศิลปะประจำชาติจีนซึ่งได้แก่ดนตรีหมากล้อมการเขียนตัวอักษรและการวาดภาพ ในสมัยอดีตนิยมเล่นกันในหมู่ผู้บริหารประเทศระดับฮ่องเต้แม่ทัพนายกองและปัญญาชนชั้นสูง ในประเทศไทยมีการรวมตัวของกลุ่มผู้เล่นกีฬาหมากล้อมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กีฬาหมากล้อม ก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประเทศไทยมีการจัดอบรมหมากล้อมขั้นพื้นฐานจนถึงระดับสูงนอกจากนี้ยังได้จัดการแข่งขันหมากล้อมและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการเล่นหมากล้อมแก่สมาชิกและผู้ที่สนใจและได้เผยแพร่กีฬาหมากล้อมไปยังระดับยุวชนและเยาวชนของประเทศไทยตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมต้นมัธยมปลายกลุ่มอาชีวะและมหาวิทยาลัยรวมถึงภาครัฐและภาคเอกชนครับ วิธีเล่นและจุดประสงค์ของหมากล้อมหรือโกะ จุดประสงค์ของโกะคือใช้หมากของตนล้อมพื้นที่ว่างบนกระดานให้ได้ดินแดนของตนมากกว่าคู่ต่อสู้ครับ กระดานโกะมาตรฐานคือขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า จะมีเส้นแนวตั้ง สิบเก้า เส้นและแนวนอน สิบเก้า เส้นเกิดเป็นจุดตัด สามร้อยหกสิบเอ็ด จุดบนกระดาน โดยกระดานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า หมายถึงมีด้านละ สิบเก้า เส้นไม่ใช่ สิบเก้า ช่องนะครับ ผู้เล่นจะแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายขาวและฝ่ายดำ ฝ่ายขาวจะได้เม็ดหมากสีขาว และฝ่ายดำจะได้สีดำ เม็ดหมากของทั้งสองฝ่ายจะต้องเดินบนกึ่งกลางจุดตัดที่เกิดจากบนเส้นกระดานตัดกัน ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสามารถวางหมากบนจุดตัดใดๆก็ได้บนกระดาน วิธีเล่น ใช้หมากของตนล้อมพื้นที่ว่างให้ได้มากกว่าคู่ต่อสู้ การตัดสินเกม นับดินแดนที่แต่ละฝ่ายล้อมได้ ใครได้ดินแดนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะครับ กติกานะครับ หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายจะวางหมากที่จุดตัดใดก็ได้บนกระดาน แต่ต้องไม่ทับจุดที่มีหมากของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวางอยู่ก่อนแล้ว สอง เมื่อวางหมากแล้ว หมากจะไม่มีการเดินเลื่อนเหมือนหมากรุก เมื่อวางหมากจุดใดแล้ว จะไม่สามารถเคลื่อนไปจุดอื่นได้ เป็นอันขาด ยกเว้นหมากถูกจับกิน จะต้องเป็นเชลยของฝ่ายตรงข้ามทันที สาม ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องพยายามใช้หมากของตนเอง ล้อมพื้นที่ว่างให้ได้มากกว่าคู่ต่อสู้ สี่ นับคะแนนตัดสิน โดยนับว่าฝ่ายใดล้อมพื้นที่ว่างได้มากกว่า จะเป็นฝ่ายชนะ กติกาในการเริ่มเกม กระดานจะต้องว่างเปล่าเมื่อเริ่มเกม ยกเว้นในเกมต่อหมาก หรือแฮนดิแคปเกม ฝ่ายดำจะได้เป็นฝ่ายวางหมากก่อน วางที่จุดตัดใดก็ได้บนกระดาน เมื่อฝ่ายดำวางแล้ว จะเป็นตาเดินของฝ่ายขาว ผลัดกันไปอย่างนี้ทุกตา ตาละหนึ่งเม็ด เมื่อวางหมากลงไปแล้ว หมากที่วางจะไม่มีการเดินเลื่อนเหมือนหมากฮอส หรือหมากรุก วางแล้วจะขยับไปไหนไม่ได้ ยกเว้นหมากจะถูกคู่ต่อสู้จับกิน จะต้องเป็นหมากเชลยของฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายดำได้เดินหมากก่อน ถือว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีแต้มต่อเพื่อชดเชยความเสียเปรียบของฝ่ายขาวที่ให้ดำเดินก่อน โดยฝ่ายขาวจะได้คะแนนฟรีๆไปจำนวนหนึ่ง เราเรียกคะแนนจำนวนนี้ว่าแต้มต่อหรือว่าโคมินั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันกำหนดมาตรฐานสำหรับกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า ไว้ที่ ห้าจุดห้า คะแนน แต้มต่อนี้จะนำไปบวกให้กับคะแนนสุทธิของฝ่ายขาวเมื่อจบเกมครับ โดยแต้มต่อนี้ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันก่อนเริ่มเกมได้ว่าจะให้แต้มต่อเท่าไหร่ โดยส่วนมากนิยมกำหนดแต้มต่อให้มีเศษ ศูนย์จุดห้า คะแนน เพื่อป้องกันการเสมอครับ ประโยชน์ของกีฬาหมากล้อม ทักษะ สิบเอ็ด ประการที่ได้จากการเล่นหมากล้อม หนึ่ง การวางแผนตัดสินใจโดยใช้เหตุผลไม่ใช่อารมณ์ สอง ความสำเร็จจะเกิดจากการผสมผสานระหว่างนโยบาย กลยุทธ์ และยุทธวิธีที่ดี ไม่ใช่โดยโชคช่วยหรือบังเอิญ สาม มีการปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ยอมรับความจริง และพร้อมที่จะปรับปรุงบทบาทตามสภาพใหม่ สี่ ควรใช้ทรัพยากรทั้งหลายเพื่อพัฒนาเสริมสร้างความมั่นคงของเราแทนที่จะมุ่งทำลายฝ่ายตรงข้าม ห้า ไม่มีใครได้ทุกอย่างทั้งหมด เมื่อได้มาต้องยอมเสีย เมื่อเสียไปแล้ว ค่อยหาทางเอากลับมา หก จัดลำดับของงานต่างๆ โดยเฉพาะงานด่วนต้องสำคัญกว่างานใหญ่เสมอ เจ็ด จัดดุลยภาพระหว่างเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องในชีวิต เสมือนการดูแลสนามรบต่างๆ อย่าเอาชนะแต่เฉพาะในสนามรบ แต่แพ้สงคราม แปด ศึกษากำลังที่เกิดจากการรวมตัวกันเป็นกลุ่มของหมากบนกระดาน การเปรียบเทียบกำลัง การสะสมกำลัง การป้องกัน การเสื่อมสลายของกำลัง และสุดท้ายคือการใช้กำลังอย่างมีธรรมะเพื่อการสร้างสรรค์ เก้า รู้จักประมาณและเคารพผู้อื่น ในฐานะที่ต่างก็มีโอกาสเท่าเทียมกัน สิบ เมื่อผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีฝีมือเท่าเทียมกัน คนแพ้คือคนที่ทำผิดมากกว่า เพราะฉะนั้นการแพ้จะใช้ในการเตือนสติให้สำรวจตัวเองว่าเราทำผิดพลาดอะไร จุดบกพร่องอยู่ที่ตรงไหน สิบเอ็ด ช่วยให้เข้าใจเรื่องความเปลี่ยนแปลง อันเป็นสัจธรรมของธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัย ไม่ยึดติดช่วยยกระดับจิตใจให้เข้าถึงความว่าง ความสงบ อันเป็นคุณภาพจิตชั้นสูงนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Bangkok Green ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวนสันติภาพด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ และก็เชื่อว่านี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับได้มาพักผ่อนหย่อนใจ สูดอากาศสดชื่นกันนะครับในวันหยุดได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจด้วยนะครับภายในสวนสันติภาพแห่งนี้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณลุงจุกนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรดีๆนะครับกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่คุณรัก ดูแลสังคม และอย่าลืมดูแลโลกใบนี้ด้วยนะครับ ตอนตอนนี้นะครับก็หมดช่วงเวลาของเราแล้วนะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ กลับมาติดตามชมรายการ Bangkok Green ได้ใหม่ทุกวันอังคารนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แก่นแท้เลยคะ ก็นี่ไงความพอดีมันประหยัด มันจะได้ดีไงเพราะว่าเราไม่ต้องไปฟุ้งเฟ้อ